วันนี้ครับที่มานี่ ป่าในกรุง ที่อ่อนนุช เพราะครับ เมื่อวานครับไป สามหลั่นมา ผมนี่กรี๊ดเลยครับ เพราะว่า จองไว้ครับแต่พอไปถึงแล้ว เต็มครับ ก็เลย ต้องกลับครับกางเต็นท์พักแรมไม่ได้ได้แค่เข้าครับ ถึงก่อนได้ก่อนครับถึงจองไว้ก็ ไม่มีประโยชน์ครับเตือนกันไว้ก่อนครับ ก็จองไว้ครับแล้วรีบไป เช็คอินก่อนลงชื่อก่อน แล้วค่อยไปที่อื่นครับ เตือนกันไว้ด้วยครับจะเข้าอุทยาน ลงทะเบียนแล้วครับ รีบไปลงชื่อครับแล้วก็ จะได้ สิทธิ์ในการกางเต็นท์ครับไปจองที่กันไว้ก่อนครับ แต่ละที่ก็ตามจำนวนครับที่เขากำหนดไว้แต่ต้องไปลงชื่อไว้ครับ จะได้รับสิทธิ์ก่อน ถึงจองไว้ก็ตามครับ ผิดหวังครับเลยมา ที่นี่ครับ ป่าในกรุง สวยงามครับแต่ร้อนไปนิดนึง ที่นี่ก็ต้องโทรจองเหมือนกันครับ น่าจะเข้าได้ รอบละ ยี่สิบคนป่าในกรุง รอบละยี่สิบคนครับ หนึ่งรอบ หนึ่งชั่วโมงครับ ก็โทรจอง จดรหัสกันไว้ครับแล้วค่อย มา ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้เข้าครับ แต่ละที่ก็ วันนี้วันที่สิบสองครับ กรกฎาคม วันที่สิบสองกรกฎาคม ครับผม ช่วงนี้ก็ จะไปที่ไหนก็เช็คกันดูก่อนครับ เมื่อวานผมไปสองที่ แล้วก็เอกชนอีกสองที่ครับโทรไปเช็คแล้ว ก็เข้าไม่ได้ครับเต็ม โดยประมาณประมาณนี้ครับ กับการไป กางเต็นท์ครับที่ สามหลั่น ครับผมไม่ได้เข้าไม่ได้กางต้องกลับครับ สวัสดีครับ